วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่จันทบุรี ตอนนี้ก็กำลังออกตัวไปกับ V-Strom หกห้าศูนย์
จุดแรกนะคะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกาแฟแล้วก็ขนมปังรองท้องยามเช้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านเพื่อนจังหวัดระยองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จุดหมายต่อไปนะคะ ก็ไปบ้านเพื่อนที่จังหวัดระยองค่ะ พอดีแวะหน่อยไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากร
หลานจะอยู่ปะเนี่ย
นะ ก็จะไปเยี่ยมหลานด้วย
ชอบเห็นมันไม่เหมือนชาวบ้าน ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนั่นไง อ๋อ เห็นเห็นสามีแหละ จอดหน้าบ้านแป๊บนึงได้อะเนาะ เอานมให้หลานก่อน นี่กูหิ้วมาจากลำพูนนะเนี่ย แต่แบกมาได้ไม่เยอะ เพราะว่ากล่องมันใส่กล้องอะไรมาไง กินนมไหมจ๊ะคนสวย ใส่เมื่อกี้ ตอนไหนลิสาเล่นอะไรคะ
ตอนนี้นะคะก็แวะมาบ้านเพื่อนค่ะ มาเจอหลานสาวนะคะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นกับหลานสาวอยู่ เล่นเบาๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์จันทบุรี ตอนนี้อยู่ระยอง
ลงยังแวะแวะยังบ่อยเธอไม่อินบูชายแบกบอย
อ๋อ
แบกบอยแบกบอย
ใช้ได้อะเนี่ย โตขึ้นไปเป็นอะไรคะนักร้อง
หนูยังแบก
อ้าทรงอย่างแบด
ถ้าหนูตัวหนูจะมีแฟนตรงหนึ่งแบกด้วย
เสร็จภารกิจเยี่ยมหลานสาวแล้วก็เยี่ยมเพื่อนนะคะ ก็เล่นกันสนุกสนานพอสมควรนะ ก็ต้องออกเดินทางกันต่อแล้ว เพื่อไปยังจุดหมายนั่นก็คือจังหวัดจันทบุรีค่ะ รอบนี้กุ๊กอยากกางเต็นท์แบบเต็มที่เลย เพราะว่ากะว่าไปถึงสักบ่ายสามหรือว่าสี่โมงเย็นเนี่ย ก็กางเต็นท์อยู่ยาวๆที่ Catch the Moon นะคะ ก็เป็นที่กางเต็นท์ด้วย แล้วก็มีคาเฟ่ร้านอาหารอยู่ในที่เดียวเลย ดูจากรีวิวแล้วก็มีคนแนะนำมาให้ไปพักที่นี่ก็เลยอ้าวลองสิคะรออะไรนะ แล้วก็บวกกับที่ได้ V-Strom มาขับขี่ในการท่องเที่ยวครั้งนี้ต้องบอกว่าขับขี่สบายมากๆ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้หิวข้าวอีกแล้วค่ะ เอ๊ะร้านกางเต็นท์อยู่ไหนนะ เอ้ยนี่นะคะ ถึงแล้วนะจ๊ะ แอบทางเหมาะกับ V-Strom มาก แล้วติดต่อใครอะคะ อ๋อ ต้องไปทางนี้จ้า เอาไป ทางแบบว่า <laughs> จ้า เหมือนเลือกรถมาถูกคันเลยอะ แต่มันก็จะมีความยากๆของมันนิดนึงอะแหละทางแบบเนี้ย อึบอึบอึบ เออ อึบกับตัวเองจ้ะ โอ้โห โอ้ย ขาจะลื่นดินฮะ เอาไป ก็สู้ชีวิตนิดหน่อย <laughs> ดีนะ รถขาถึง ก็ยังโอเคช่วยตัวเองได้ อ๋อ นี่คือคาเฟ่จ้า กว่าฉันจะผ่านช่วงยากลำบากเมื่อกี้มา ตลกนะ เออเราก็ถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวขอเช็คกับเขาอีกทีว่าใช่ตรงนี้ไหมคาเฟ่อยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะ เมื่อกี้ก็มีลื่นๆนิดนึง โอ้วิวดีมากเลยอ่ะ นี่เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ไปจ่ายค่ากางเต็นท์ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวต้องเอาเปลี่ยนที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเปิด traction control เลขสอง เนี่ยค่ะ ทางลงจ้ะ ไปจ้ะ ดูวิว ไปจ้ะ ฉันไม่อยากมองวิวมาก เพราะว่าฉันกำลังดูเส้นทางอยู่นะ คืออันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ตอนขึ้นดูยโคตร <laughs> หวาดเสียวเลย แล้วก็เปิด traction control ช่วยนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่แหมดูทางเขาสิ เหมือนรู้ว่าฉันจะเอา V-Strom มา ไปชีวิต <coughs> เอาเลยพักหน่อยแป๊บนึงดู ต้องขึ้นทางนั้น อู้วิวดีมาก
สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะกุ๊กมาเที่ยวกับ Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ XT นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะ เป็นลานกางเต็นท์ที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศคือด้านหลังตอนนี้มันย้อนแสงมากนะ คือวิวข้างหลังคือสวยเลย จะลงรูปอวดให้ดูนะคะ แล้วก็มีคลิปเบาๆนะ สถานที่ท่องเที่ยวต้องบอกว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้เที่ยวเยอะเพราะว่าอยากมากางเต็นท์มากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อยากจะรีวิวอวดสาวๆหน่อยว่า V-Strom หกห้าศูนย์ XT ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่มีแค่ผู้ชายขี่ได้นะ ผู้หญิงก็ขี่ได้นะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ขับขี่ระยะทางไกลเนี่ยสบายมากๆ ด้วยความที่เขามีชิลหน้ามาให้ตัดลมนะคะ การ์ดแฮนด์ก็ คือหลายๆอย่างอ่ะสามารถตกแต่งได้ยกตัวอย่างอันนี้เป็นการ์ดไฟหน้าก็เป็นของ เอส อาร์ ซี นะคันนี้ก็ยืมเขามารีวิวนะ ใส่ crash bar นะเวลาล้มเลิ้มอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนแฟลง fairing ข้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะการขับขี่ระยะทางไกลอ่ะเบาะ ของ V-Strom เนี่ย นั่งสบายมากๆแล้วก็คือไม่เมื่อยก้นนะอันนี้ขับขี่มาน่าจะประมาณเกือบๆสามร้อยโลนะคะทริปนี้ไม่ได้เดินทางไกลมากอยากแบบ ขี่แบบสบายๆไม่แบบว่าต้องหวดเพื่อเดินทางไกลๆนะคะก็เลยเลือกมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ จังหวะเข้าโค้งต่างๆเมื่อกี้ที่ได้สัมผัสบนท้องถนนแล้วก็ช่วงมาจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็จะมีโค้งลาดชันขึ้นโค้งขึ้นเขามาซอกแซกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ยิ่งมาเจอทางขึ้นขึ้นลงของทางลานกลางเต็นท์นี่เนี่ยต้องบอกว่า เหมือนรู้ว่าจะเอา V-Strom มาคือก่อนหน้าเข้าไปดูรีวิวเพจก็ไม่ได้สังเกตหรอกนะว่าเขาทางขึ้นลงเขาจะเป็นลักษณะยังไงแค่คิดว่าเอ้ยมันคงไม่ชันมากแต่พอมาถึงหน้างานจริงจ้าก็โชคดีที่ด้วยความที่ขาถึงนะ แล้วก็เปิด traction control นะตัวนี้ก็มี traction control มาให้ด้วยกัน สองตัวเลขนะคะนั่นก็คือหนึ่งกับสองนะกูก็เลือกเปิดเล่นดูเปิดเบอร์หนึ่งมาแล้วเมื่อกี้เจอทางแบบนี้ก็เลยลองเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเบอร์สองก็ ลดอาการท้ายปัดไปได้เยอะเลยนะคะ เบอร์หนึ่งก็อาจจะยังมีอาการท้ายปัดอยู่นิดหน่อยพอเบอร์สองก็เหมือนจะดีขึ้นนะ แล้วก็ใช้พละกำลังที่เหลือของตัวเองที่มีนะคะเมื่อกี้ค่อนข้างสู้ชีวิตเหมือนกันนะแต่ถ้าเจอทางอย่างเงี้ยเราไปเปลี่ยนยางหนามก็น่าจะโอเคแต่นี้ยางมันไม่ใช่แบบเป็นสาย enduro อะไรพวกนี้นะก็ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ลุยได้ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ วี หกห้าศูนย์ กุ๊กว่ามันไม่ได้สูงเกินไปนะคะกำลังดีสำหรับ สาวๆไซส์แบบสูงร้อยร้อยหกสิบห้าขึ้นไปอ่ะอ่ะบางคนเขาเก่งมากเลยนะถึงแม้เขาจะแบบไม่สูงแต่เขามี balance ที่ดีแล้วก็ทักษะในการขับขี่รถที่สูงนะคะก็ช่วยได้อย่างกุ๊กก็อาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบว่าขี่เก่งอะไรขนาดนั้นขาถึงแต่ก็บางที เราเจอทางอย่างเงี้ยทางหินทางดินเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันก็มีโอกาสสไลด์ ท้ายปัดแน่ๆนะคะก็ ต้องมีสตินิดนึงในการขับขี่อันนี้ก็ขี่ไปบอกตัวเองไปเมื่อกี้ รอบนี้กุ๊กจะไม่ได้พูดถึงสเปคมากนะคะเพราะว่าด้วยความที่รถเนี่ยเขาก็ออกมานานแล้วหลายปีก็สามารถเข้าไปดูสเปคได้ที่เพจของ Suzuki หรือว่าบนเว็บไซต์ของ Suzuki ก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวกุ๊กจะลงข้อมูลสเปค รายละเอียดคร่าวๆของรุ่น V-Strom หกห้าศูนย์ XT ให้ด้านล่างตรง description ของ YouTube นะคะแล้วก็จะมีลงรีวิวในเพจ Talon Ride เบาๆนะคะเบาๆ ตามสไตล์กุ๊กเหมือนเดิมแหละสำหรับสาวๆที่สนใจคันนี้นะคะแล้วก็อยากจะแบบว่าเอ้ยใช้ชีวิตขี่ touring นะ ก็แนะนำเลย อย่างที่บอกไปคือสบายมากๆ อย่างกุ๊กนะคะ ขี่ Naked นะ Naked Touring นั่นก็คือ Suzuki Gradius หกห้าศูนย์ ที่เพื่อนๆคุ้นเคยที่เห็นกันดีนะคะ บนเพจนะ แล้วก็ใน YouTube ที่กุ๊กลงบ่อยๆนะ ลูกรักกุ๊กนะ คือคณะกุ๊กขี่กุ๊กเฉยๆ เพราะว่ามันโต้ลมก็จริงแต่ด้วยความที่เราขี่ชินแล้ว คือขี่ร้อย ร้อยห้า ร้อยหก โต้ลมก็ยังไม่รู้สึกเมื่อยเท่าไหร่ คืออันนั้นเราทนได้ก็จริง แต่พอเราได้มาขี่อะไรที่มันแบบ สบายๆ มีชิลตัดลมมาให้อ่ะ เฮ้ย คือแบบตอบโจทย์การใช้งาน อันนี้พูดในมุมที่แบบว่าเราท่องเที่ยวนะ ขี่ท่องเที่ยว ก็ถ้าเป็นให้ให้เป็นตัวเลือกนะ ถ้าสมมติมีตังก็อยากจะออกเพิ่มที่เป็นรถสไตล์ touring อย่างนี้ แล้วก็ขาถึงกำลังดี น้ำหนักไม่หนักมากจนเกินไปสำหรับผู้หญิงแบบเราที่เดินทางไปไหนมาไหนท่องเที่ยวคนเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เหมาะนะคะ โดยรวมแล้วชอบมากๆเลยนะคะ รอบนี้ก็แบบว่ายืมรถเขามา แล้วก็มีปี๊บหลังมาให้ก็ใส่กล้องใส่โดรนอะไรมาสบาย แล้วก็แพ็คกระเป๋ากับเต็นท์มานะคะ ก็ใส่กระเป๋า Endurance Tent ที่ซื้อมานั่นแหละ ห้าสิบเอ็ด ลิตร เหลือเฟือเลย ข้างในก็มีเก้าอี้ มีโต๊ะนะสำหรับแคมปิ้งของกุ๊ก รอบนี้มาคนเดียวนะคะ ก็ดูแลตัวเองเหมือนกัน จะบอกว่าเมื่อกี้มันมีทางที่ว่าขึ้นมา ที่กุ๊กจะมาหาจุดเช็คอินนะคะ ที่จะมากางเต็นท์เนี่ย ลำบากมากตรงนั้นนะ เอาจริง คือเราไม่ชัวร์ไง มันมีทางแยกนะ สองทาง ดีที่ว่าเปิด traction control มา ถ้าปิดนะ เมื่อกี้ก็ ลงเหมือนกัน มีร่วงนะคะ <laughs> ก็อาจจะต้องไปเรียกให้ใครมายกนะ กุ๊กก็ไม่ได้แบบว่าเก่งเรื่องสาย enduro หรือว่าแบบทางพวกนี้มากอะนะ แต่ก็ พยายามใช้ทักษะที่มีที่เรียนรู้แล้วก็รู้จากท่านอื่นๆมานะคะ พวกพี่ๆที่เขาขี่กันเก่งๆนะ แล้วก็ซึมซับเข้ามา แต่เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเขา แต่โดยรวมแล้วอะ ขี่คันนี้ยังไงทักษะก็ต้องมีแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงนะ ก็ไปเรียนเพิ่มเติมเอา อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติสำหรับใครที่จะมาสายรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ซีซีสูงๆนะคะ ก็แนะนำให้ไปเรียนนะ เพราะว่าหลายอย่างมันต้องจับจังหวะการเบรก แล้วก็ เราต้องเรียนรู้คันเร่งกำลังเครื่องของรถเขานะคะสำหรับสาวๆที่ไม่มั่นใจว่าจะขยับมาเล่น หกร้อยห้าสิบ ซีซี ดีไหมนะคะ จริงๆนะมันมี หกร้อยห้าสิบ ซีซี หลายโมเดลหลายค่ายนะ แต่ว่าตัว หกห้าศูนย์ ที่เป็นกลางๆ touring ก็จะมีแน่นอนแล้วก็คือ Suzuki V-Strom แล้วหนึ่งนะ ก็ยังไงก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน ไม่ได้บังคับนะคะ ก็ขี่แล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆฟังว่า feeling ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ และอย่างคันนี้นะ เป็นค่าย Suzuki ก็จริงแต่มันไม่บ้านะคะ อย่าง รถที่กุ๊กขี่เนี่ย Gradius อะ กระชากกว่านะ แต่ตัวเนี้ย smooth คือเปิดคันเร่งเดินเครื่องต่างๆเนี่ย บิดกระแทกกระแทกเนี่ย ไม่มีเสียอาการนะคะ ก็คือไม่เหวออะเพื่อนๆเข้าคันเร่ง เปิดคันเร่งไปมันก็ smooth นะ ขี่ง่าย ทางโค้งทางชันต่างๆ เมื่อกี้ที่ขับขี่ผ่านมาเนี่ย ก็สามารถ control ควบคุมได้ง่ายนะคะ ก็คือพลิกรถได้ง่ายเลยนะ
จะบอกว่า เป็นอีกหนึ่งคันที่ขับขี่ควบคุม ง่ายแน่นอนนะ แต่ถ้าใครมือใหม่เลยก็อย่างที่บอกว่าไปเรียนทักษะเพิ่มแค่นั้นเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ อันนี้ต้องบอกว่า จริงๆขี่ง่ายคันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มันนั่งสบายมากจริงๆอ่ะ คือเมื่อกี้เราเป็นแค่คนขี่ใช่ไหม เรารู้แล้วสาวๆที่เขาเป็นแม่บ้านที่เขาซ้อน V-Strom หกห้าศูนย์เนี่ย คือมันจะหลับอะคือมันนั่งสบาย แล้วเบาะด้วยช่วงเบาะมันใหญ่นะคะ เหมาะมากแก่การเดินทางไกลๆนะ การขับขี่ในเมืองนะ ปุ๊กก็ได้ขับขี่มานิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก ก็จังหวะมุดอะไรก็ พอได้อยู่ มันก็จะมีโอกาสแบบช่วงแฮนด์เหมือนเดิมแค่นั้นเลย เพราะ handlebar มันถูกออกแบบมา กว้าง แล้วก็เนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลที่ว่านั่งขับขี่สบายนะ เรื่องแฮนด์ต่างๆอะไรเนี่ยก็ช่วยหมดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะไม่พูดเยอะแล้วแบบว่ามันก็เหมาะกับการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลนะ ทางไกลนี่แน่นอนโอ้โหสบายหายห่วงเลย คือกุ๊กว่าในคลาสกลางอย่างเงี้ยหกห้าศูนย์นะคะ ขี่ระยะทางไกลพันกิโลก็สบายนะ คือเราจะไม่พูดถึงในเรื่องแบบว่าไปขี่รวมกับ ซีซีพันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปพูดถึงนอกจากว่าเป็นกลุ่มที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เอาหกห้าศูนย์ไปก็ขี่สบายตามเขาได้สบายเหมือนกัน เมื่อกี้ก็ลองความเร็วอยู่ก็ ดีอยู่นะ ขึ้นอยู่นะ ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะคะ ขี่สนุกนะ แม้ว่าจะ smooth แต่ยังขี่สนุกอยู่ แล้วก็ยังคง confirm เลยว่า ขี่ง่ายนะ ด้วยความ smooth ของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวกุ๊กจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ของจังหวัดจันทบุรีที่นี่กันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้ชมบ้าง แล้วก็ไปชมบรรยากาศจุดที่กุ๊กได้กางเต็นท์นะคะ ค่อนข้าง เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะว่าวิวข้างหน้านี่อย่างสวยเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อีขาขึ้นนี่ ไม่อยากจะคุย อื้อหือ วิวดีมากเด้อ
เช้าวันใหม่นะคะกุ๊กก็จะไปเก็บที่เที่ยวโซนชายทะเลจันทบุรีนิดนึงนั่นก็คือโซนของหาดคุ้งวิมานนะคะ
ก็คือเป็นแค่ช่วงทางเข้าที่ ตรงนั้น
ก็อยากไปขี่ริมทะเลนะ ออกจากที่พักเนี่ยเก็บเต็นท์เรียบร้อย ทานอาหารเช้ากาแฟนะคะ อิ่มเลย ก็ลุยกันต่อไปยังหาดคุ้งวิมานค่ะ และจุดหมายต่อไปนะคะ ก่อนที่กุ๊กจะเดินทางกลับบ้านเนี่ย กุ๊กก็ขี่ V-Strom หกห้าศูนย์ XT นะคะ ไปยังศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตำบลปากน้ำกระแส จังหวัดระยองค่ะ จบกันไปนะคะสำหรับทริป สองวัน หนึ่งคืนไปกางเต็นท์นอนที่จันทบุรีค่ะ รอบนี้ก็ท่องเที่ยวด้วย Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ XT นะ ต้องบอกว่ามันสะดวกสบายมากๆ ทำให้การขับขี่ของกุ๊กเนี่ย ไม่เหนื่อยนะ เพราะว่ามีตัวช่วยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชิลกันลมนะ แล้วก็แฮนด์บาร์ ท่านั่งที่สะดวกสบายเบาะนุ่มนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานเดินทางไกลนะ สำหรับเพื่อนๆที่ถูกอกถูกใจในตัว V-Strom อยู่แล้วก็กุ๊กก็แนะนำนะให้ไปลองขับขี่ด้วยตัวเองดีกว่านะ ก็อย่ามัวแต่ฟังกุ๊กมากนะคะ ไปลองได้ ทุกศูนย์ Suzuki ทั่วไทยเลยที่เป็น Big Bike นะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามไปยังศูนย์ก่อนได้นะคะ ว่ามีรถให้ test ไหม แต่กุ๊กมั่นใจนะว่าจะต้องมีรถให้ test แน่นอน เพราะว่า ตัว หกห้าศูนย์ เนี่ยเป็นตัวโมเดลที่ค่อนข้างขายดีของ Suzuki เขาเลยนะ ยังไงก็ไปลองกันก่อนนะคะ แล้วรอติดตามกันนะว่าคลิปหน้ากุ๊กจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ